เอายัง
โอเค
โอเคถ่ายบ่อยเหลือเกินเนาะไม่เป็นไรเราว่า
ที่เดียวใช้ได้ทั้งปี
ใช้ดังปี เราสวัสดีครับพบกับเรา The First อีกแล้วเหรอ
ละ
และนี้เล่นตามเม อี พี ที่ห้าใช่ดิห้าห้าเพราะว่าครบห้าแล้วอย่าเถียงดิเออ
หาว อ๋อ
เป็นการเจอระหว่าง
รอยัลพาลาดินครับ
กับอควาฟอร์สเป็นไงล่ะ
อควาฟอร์ส แย่น้ำปะทะกับแย่สวรรค์
สายลมน่ะ
ไม่มีอยู่จริง
ไม่จริง
เจ็บแม่ง
Oh my god Holy shit เป็นสองครับ
มาทางไหน มาทางไหนไปทางนั้นเปลี่ยนสองครับ
Yeah อิสปาร์ตา
ชิบหายแล้วมี
บอกแล้ววันนี้สัมภเวสีจะแพ้อย่างเดียว
มาเพื่อแพ้
มาเพื่อแพ้ครับวันนี้
บัสเตอร์เบดไม่เลือกเจ้า
ไม่
เฮ้ย อันเฟดไม่เลือกเจ้าต่างหาก
ไม่ฟอสอะไม่เลือกมึง
ไม่
เออจิฟฟอนไม่เคยเลือกกูเหี้ย
อย่าเล่นชาโดนะ เดี๋ยววิบัติ คู่ขี้ คู่
เอาใหม่ไม่เห็น
ไม่นู่นเลย เบาๆอีกแรงเลย
ว่า
ขี้
ถ้าถามว่าชาโดว์เล่นตอนไหนก็คงจะเป็นตอนที่ของมาแหละ
เอ้ยต้องต้องเปิดทีวีทีดีไปแล้ว
ช่วงนี้ปิดผนึกไว้ก่อน
ต้องเปิดทีดี
เหมือน
เริ่ม
เล่นแล้ว
มีตังค์
เทิร์นจั่ว
เหมือนมีตังค์กันอะ
เอ้ยต้องเปิดเล่นแล้ว
ไม่มี ไลท์จั่ว
เส้นจั่วครับ ว้าว
เฮ้ย มือเลือกค่า
เยี่ยมยอดไปเลยไลท์จั่วตีแวน
บ่อยเลย
ฮิว
ชี้
คีบไว้แรกไม่ดีนะครับ
อ่าฮิวใช่ไหม
ฮิวอะไรล่ะว่า
จั่ว ไลท์บัสเตอร์เบลโด
จะใช้ skill เขาหรือเปล่านะบอกกี้
ข้ออากาเนะ สกิลอากาเนะคว่ำหนึ่ง
นะอ่าบอกกูจะแห่บอกกูจะแห่
ฮะ
อ่า
ปอนเกาหายไปไหนวะ
อยู่ในกองนั่นแหละ
กินไปแล้ววะ
อ๋อปอนเกา
แม่มีคนกินไปแล้ววะ
โซเซเวอร์เปล่า
เออโซเซฟกูกินไปแล้วอะ
โซเซเวอร์กินไป เพราะต้องใช้ปอนเกาเยอะเกินไป
ใส่มาสี่รอบ
โซชาร์จหนึ่งนะครับตัวนี้
สกิลปอนเกาเมื่อมี unit อยู่ในคอลัมน์เดียวกันชั้น
นี่บอกแล้วกินแล้ว
บอกแล้วนี่ไงกินไปเลยอูมามิ
<laughs> โคตรค้างเลยจังหวะนี้
แห่เปล่าปล่อยแวน
โจมตี
เอ้ยตัวเรียอีกสองตัวเองเพื่อน
หนึ่ง สอง สาม
very good
แวน
It's a very good
ชิบหายแล้วมี
ครบแล้ว
ไรครับ
ที่เหลืออยู่ที่ว่าจะใช้ประหยัดหรือประหยัด
คอ คอ เพนกวิน
เพนกวิน
ไอชิปเป็น ไอเป็นกวินเวน
อ๋อครูเข้าใจละ
แท็บครับ เพนกวิน เมื่อแท็บตัวเองครับ ชี้หนึ่งใบบวกห้าพัน
ชีนอน
เห็น lightsaber ที่มันถือว่า
อาเซเบอร์ไปตีหน้ามึง
ขอหวดทีดี
มันโยน lightsaber มาให้ไอ้นี่แล้วเว้ย
ตีแวนครับ
สิบสี่
ใช่
จะ
บาสหนึ่งครับ ลุก แวนตี
อ่า เข้าเลยครับ
เป็นตีถ้าตีแวนครั้ง
สิบสอง
สิบใช่สิบสองเข้าเลยเนาะ
ครับ
ฟอนต์ชนะหมื่นก็มาดิครับ
ขี้พลัง ก็มาดิ
กลัว ก็มาดิ ตีครับเป็นสองหมื่นสี่ สามหมื่นสอง
ปล่อย
คิดจั่วนะ
เรื่องมึง
อะไรเยอะมึงท้ากูเหรอเมื่อตีฮิต
ใครตามมึงมึงจะโจกเรื่องของมึง
ใช่ฮิตจั่วครั้งที่สาม ก็มาดิวะ
เมื่อกี้โจเริ่มเจอแล้วนะ
ใช่
ไลท์ อัลเฟรโด
เขาจะจ่ายสกิลหรือเปล่าครับ
กิฟโด
เขาต้องจ่ายแหละเขาตะวันเขามีนี่
สกิลออฟเฟส คอบัสเตอร์เบดลงมา
รีไทายเปล่ารีไทายเปล่า
บวกมือ ไม่โลภ
<laughs> รีตายเปล่าหรือจะเป็นกวินนะ
จัวหนึ่ง คอปันเก้าสกิลปันเก้าฮันส่งโซชาร์จหนึ่ง
คือกลับปิดด้วยโซเซเวอร์แหละ
อืม
ปั๊มไว้ตั้งแต่เริ่ม
จะไม่ว่าเหมือนกูใช่
ข้าง
อ่ะปล่อย
แวน
ปล่อย
ได้เช็คฮิวบวกบัสเตอร์เบโด
ไม่ได้ โอ้ยได้ฮิวอีกแล้วมึงอะ
หล่อเท่วันนี้ดอบวกบัสเตอร์เบโด
เต็มที่เลยดออแวนจั่ว
ไป
ไม่กันก็ได้วะ
<laughs>
ไม่กันก็ได้วะ
บัสเตอร์เบดตีนล่ะเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เท่าไหร่ไม่รู้
ไปเลยแย้อวกาศเปียวสตอมเฮ้ยแย้ทะเล
แรงอ่ะบอกสองทิก
เฮ้ยผิดหลักสูตร มันต้องไอ้นั่นไม่ใช่เหรอนาว
มันไม่ขึ้น
ริปเปอร์
นาวาเกเซอร์
ริปเปอร์
เมลตอมไง
อ๋อ
มันแค่เปลี่ยนอาร์ตเฉย
จำไว้เล่นอควาไม่ต้องไลท์เมลสตอม
ใครเขาไลค์กันใครเขาไลค์เยอะทะเลให้กูถามจริง
ต้องไรนาวาเกเซอร์
ริปเปอร์ไงจ๊ะ
คอครับคอครับ
สัมภเวสี
Imaginary
คอครับ
มาเรียงตัวเลย
เว้ย
โอเคกูเรียงลำดับขั้นตอนได้แล้วเทคแวนครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง ทุกแถวหน้าบอยสามพัน แท็กแพนกวิน ไอ้นี่บอยห้าพัน ไปที่นี่บวกห้าพัน
น่ะมาโยนไลท์เซเบอร์อีกแล้วนะ
ตีครับ
ปิ้วปิ้ว
เป็นหมื่นสองหมื่นเจ็ดแวน
อ่าหมื่นเจ็ดใช่ไหม
อือฮึ
สิบ
บาสหนึ่งครับลุก ตีครับ
อย่าลืมนะครั้งที่สามแวนจะว่าวนะ สกิลไม่ติดนะ
ก็ใช่ไง ก็ตีไปก่อนไง มันต้องลุกก่อนมันต้องได้ตีเว็บสองอ่ะไม่คุ้ม
อ่า
เน้นปรับล็อกไปให้ได้เยอะที่สุด
อันนี้ยี่สิบสองใช่ไหม
ใช่ที่สอง
ยี่สิบสาม
โซบาส ลุก เทคผิดบอกด้วยนะเพราะว่าเล่นไม่เป็น
ที่จริงเอาแวนไปก่อนก็ได้
แวนเว็บสามมันจะ
ว้าวไปแล้วแวนเว็บสามเนี่ย
เอาแวนตี
แวนมาเว็บสามกับเว็บสี่เรียตีถึงจะลุกนะ ปล่อยเลยแวน
หนึ่ง สอง
อืม
แวนเว็บสามเว็บสี่มา
เมื่อตีแวน
เรา
บวกอีกสาม ตีเทคมาหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง สแตนบวกสามหมื่นห้าหมื่นแปด
ขอหมื่นเนาะ
อือฮึ
โซมีกี่ใบ
ไอ้ก็ห้า
พอดีแล้ว ไปเลย
ไอ้รอบหนึ่ง
เข้า
ผ่านป่ะพี่ชาย
แดมดีทาย ไงแดมเทคเข้าใช่ปะ
เข้า
ลุก ใช่แบบไม่บอกทิ้งมือสอง
น้อยปล่อยผิด
อืมฮิตไงชิบหาย
ตี หมื่นห้า
อืม
สองทิศ
สองได้
อืม
ไป
นอ
ใจใจก็โอนแวน
ไม่จ่ายไว้โอนข้าง
อ้าวชิบหาย
หนีไปก่อนนี่ไงมึงนี่
นี่ไงว่าแล้วดอ ไอ้ส้นตีนขอได้
ดับเบิลดอ
<laughs> เนี่ยคนไม่ใจก็งี้แหละ
ได้เจอกัน
ยิ่งกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้ลบห้าพันน่าจะเป็นหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ด เฮ้ยแวนลุกอ่ะยอกตี
แหวนมึงเจออีกทีแหวน
สองหมื่นสี่สองหมื่นเจ็ด
มีดีกว่า ตอนแรกว่าจะลีลาซะหน่อย
จะลีลาใส่กูหรือ
ไม่เอาแล้ว
ฉันกล้า
กล้ามาก
ไอ้คิดแฟรมนี่
โป้ง
โป้งใหญ่มาแล้ว
โป้ง
โซเซเวอร์สกิลฮันซง
ไม่คอหลังไว้สักตัวหน่อยเหรอ
ช่างแม่
มันมีคอไหมล่ะ ไม่เล่นมาดีเดือดซะหน่อย
โซบะห้า
ไม่เล่นมาดีเดือดคนแถวนี้
อืมไม่เหมือนสัมภเวสีตัวนี้อะ
บวกหมื่นห้าออบอร์ดแวน สองแปดสามแปดโซชาร์จหนึ่ง
สอง
ลากไป <laughs> พี่จิ๊ด
เดือดนั้นดอบวกมาสเตอร์เบด
แม่งแรงพอแรงพอกันเลยแต่ละข้างแต่ละข้าง
จะวิ่ง
ดอบวกข้าง
เอาสิมึงโม้ดอไม่ใช่เหรอตะเกียบว่ะ
เฮ้ยมึงดูมามุ้งกลับเหรอต้นตีนว่ะ
เขาเรียกว่าคนอวดเบง ไป
ปล่อย เดี๋ยวแนะนำมึง
ไป
เท่าไหร่
มีพีจีอยู่จำได้
มีอะไรกูใช้ไปแล้ว
อ่า
นับไหม
สิบแปด
นับต้องนับ
สิบแปดยี่แปดสามแปดสามแปดสี่สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสาม
ไก่มึงปล่อยเหรอ ชื่อมึงนับไงให้เจ็ดสามไว้
อ่ะเธอคิดเลขก็ได้เผื่อผิด เอาไหม
ไปนะ
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นโอเค
<laughs> เถียง
เจ็ดสามเลยเหรอวะ
แค่แถวมันก็บวกไปสามหมื่นเลยเฮีย
หกสองหกสอง
เหลือทำไมฮะเหลือทำไม เหลือทำไมเหลือทำไม
ไม่ มันปั่นรอบเว็บไม่ได้อะ
เหลือทำไมเหลือทำไมเพื่อการอยู่รอดเพื่อการอยู่รอด
ไม่เป็นไรเสร็จ ไม่เป็นไร <laughs> ให้หมดอะวิทย์แล้ว
บอกว่าเพื่อการอยู่รอดคนเราไม่ต้องเหลือหรอก <laughs> ยังไงเฮีย
เจอกู
การป้องกันที่สมบูรณ์แบบ
หวัดดีจ้า
โอ้ยชิบหาย
ทำอะไรกูไว้นะ
มาผิดตัวแล้วว่ะ
ไปมาเดฟักเกอร์
เซอร์ไพรส์ motherfucker
แต่ไปอย่างนี้ก็ตกใจไปนะ
แบบนะคิดก่อน
เอาเอา ปั่นผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
นั่นดิ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้มีแค่
ตี
ปั๊มพลัง ทุกตัวบวกสามพัน
เขาเจอบาสจะใช้ก็คิดดีๆนะ
บาสเดียวเพื่อชีวิต
อืม แวนตี หมื่นห้า
กูอยากการห้าพันแล้วโดนทิกตายจังเลยวะ
มึงอย่าท้ากูนะ
อืมสิบห้า
สิบห้าเวฟถึง
โนไปกาดเด้แหวนลูกนะ
ไม่แวนลุกเว็บสามเว็บสี่
กันกันในการไง
เอ่อ
กันได้ก็กัน
เอาทีบัตบัตเตอร์เบดไลท์เตอร์เบดเออบัต
สิบก็ห้าพันแล้วก็ได้หนึ่ง
ไหนหนึ่งมา
เตอร์เบด
ฟอน
ไอ้ชิบหาย
นี่ไง
อย่าท้าเด็กฟอนไอ้สัตว์
ตายซะ ไม่กาด
มึงมีแล้วมือพีจีเต็มเลยมึงอะ
ก็เรียกว่าคนคนท้าทาย
อย่าดูถูกเด็กฟอนทุกคน
อย่าเสี่ยงโชคกับโชคกับดวงไง
กี่ทีน้อง
โอเคพี่มันสิบนาทีแล้ว
ได้ตาเนี่ย
ถ้าไม่เกินสิบห้าก็ได้สองตา
อืม
ไม่เหมือนไอ้รอบนั้นนะใครแม่งเล่นยื้อเวลา
มันเด็กยื้อไงยื้อยื้อยื้อกูไม่ใช่เด็กยื้อแต่เสือกยื้อได้ไงกูยังงงอยู่เลย
ยืนมองกินเน็ตกินเล่น
เป็นไงล่ะบอกแล้วมือห้าใบไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีแค่โปรเทค
มีโปรเจกต์ชีวิตจะเปลี่ยน
โปรเทคคือทุกสิ่ง
อืม เริ่มตามใหม่นะฮะจังหวะนี้อืม
อาควาอาควาเกือบได้ไปเยี่ยมยมบาลแถว
เกือบได้ลอยน้ำแล้ว ถ้าแพ้จับมันลอยน้ำ
ผมควรจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยไอ้ขู่แม่งไม่กล้าแค่นั้นแหละ ตา
มันโยนอ่ะ
skill การโยนนี่ขั้นสุด เล่นดีๆอ่ะไม่เคย
เราโยนเลย
ลิมิสเบรก นี่ยังใส่เป็นเชี่ยนี่อีกเลย
โอ้ยไม่ดาวไม่รู้หรอก เป็นสอง
เป็นสาม
ใส่เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ใส่ไงแค่ใส่มา
อืม อืมเนี่ยพรีเมียมจริงด้วยไอ้เซิร์ฟ
หมี รอยันไม่เลือกเจ้า
เออฟอร์ดไปเรียกมึง
มึงควรเล่นแค่ครั้งนี้อ่ะ
เออ
ก็วางกันแหละ
ชาโดกาคิ
คาง คางเฮ้ยคางไงชาโดดิ
ไก่ทิ้ง
ไม่ได้ อ่า
หมดปัญหาเรื่องการปั่นบอมเบสในเมื่อมันปั่นไม่ได้มันก็ตีบกลังตีแม่งไปเลย
ลงไปดันกับพื้นดีกว่า
คูกิ
คู่ เยี่ยม
เนี่ยว้าวจะได้ไปเนี่ย
ชัวร์ เพนกวิน ชัวร์
เป็นคุยแล้วยังแห่ไปตีเลย
เพนกวิน อ๋อเพนกวินนี่อยู่ในคุกไหม
ฮะ
ไม่เล่นละ
อะไรวะทุกคนผมได้ยินเสียงนกหวีด ทางฟิว
ติดตีติด
เสียงพัดลมก็ดังเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ให้หรอก
ซีหมาเวียดเพนกวิน
อ๋อ อืม
จังหวะนี้เย้
ดี
ไม่ให้หรอก
เฮ้ย
มิดไปเด้มิดไปเด้
เฮ้ยคนเราอ่ะ
โซชาบวกห้า
อะไรของมึงไป ไอ้ยาไอ้ยาทิกเกอร์เต็มมือเลย
ไม่มีตัวเล่นไง
ไม่เป็นไร เอาช่องก่อนได้มาแล้ว ลาบากิซึ ตีไปเลย
มัน
เนาะโอ้ย
มัน มันไม่ควร
ขี้ เป็นไงล่ะ
เอาดีเอาดี
ชี้มันอ่ะ
มานะแยะแยะแยะทะเลลูก
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ไล่อัลเฟรโด
อะไรของมึง
กิฟ
อะไรของมึง
เอ้ยกีบข้างรอบนี้เขาวางข้างครับ
ก็มันเรียกได้ไง
อืม
สกิลอัลเฟรดคอ เห็นดอติดกันแล้วรู้สึกหมั่นไส้
อืมขัดใจ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองเอาคนเก่าเลย
ใจตัวเอง แก่แล้ว
ไว้แก่
อีแก่
เอ้ยนั่นไงไอ้
กระทบกู
ไอ้นั่นไง เฮ้ยโดนมึงเหรอ
หืม
โดนมึงเหรอ
โดนกูทุกอย่างเลยเฮีย
ไอ้แก่
กูถามจริงด่ามึง
ไอ้พวกไง
มึงบอกมึงบอกว่าอะไรนะอ๋อไอ้ขี้แก่นั่น
ไอ้นั่นไงอบอบ
ออฟออฟ ไม่เอาไม่เล่น
คนอื่นเขาปะไอ้นี่อบอบ
เล่นแม่งไอ้เฮีย อบ
อีกใจใจใจอบ
อบป้าสไตล์คนลาวไอ้สัส
อบอบ
พม่าจัดอย่าเป็นอบอบ
คอข้างดิแล้วก็คอหน้า
เอ้ยจังหวะนี้อควาฟอสสอนนะครับอควาฟอสสอนไลออน
สอนเชิงสอนเชิงก็มาดีครับน้อง
โบบาโบบา
กูเกลียดรอยันแต่กูต้องเล่นรอยัน
ก็มึงบอกเองดิ
โอ้ยออกแล้วมันผลเป็นอย่างเงี้ย
ฝ่ายฉุบแล้วไงไอ้เฮียดีสัมภเวสีไง
โซชาร์จ อือหือ
ไปแล้ว
ชาร์จมังกรชาร์จมังกร
บายบายลูก ไป
ไปไว้ครับ
ดอบวกอากาเนะ
แล้วก็จะดออีกใบหนึ่ง
แต่ละใบที่ตกไปมันจะอะไรวะ
ไป แล้วกูออกไปไหน
ปล่อยโอ้โห
อืม
พอเลิก
จริงปะ
ไม่
<laughs>
โอ้ลาวากิเซอร์ ลาวากิเซอร์
น่าเสียดาย Excel ช่องหนึ่ง
มันมีตัวเล่นแม่งมีคอคอฮิวตีไง
อ้าวมึงก็คอไปดิไอ้ขุมยังเคยคอฮิวไปใส่
มึงให้กูเก็บก่อนรอจังหวะนั้นก่อนเถอะ
ช่อง
มึงไม่รู้จะคอฮิวไปทำอะไรนะ นี่เฟี้ยวฟ้าวกว่าเยอะ
เอาเพนกวินมาไล่ตี
เพนกวิน
ไอ้สัส
ถือไลท์เซ
มันวิ่งไปเล่นตีมึงไอ้ยี่
ถือ lightsaber มาไล่ตบว่ะ
ไม่ไม่คอลาบาเกเซ่ไปตีหรอกไรประโยชน์นี่
นี่แม่งคอใบตอมเลยแม่งใจจัดเลย
นี่ ไม่
ไม่กูรู้มันมือมันปั่นเว้ยไม่ได้มันเลยต้องก็
แฮป ชี้
ชี้เพนกวิน
แน่นอน
เพนกวินชีเพนกวินมี double lightsaber
หนึ่งอันนี้
กวัดแกว่งด้วยพลังแห่งเพนกวิน
ไปเลยสองสามแวน
ปกติเขาจะมีแต่ double หีนี่ double lightsaber
กูนี่ไม่รู้จะกลายยังไงเลย <laughs> สองพันสาม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
หมื่นหมื่นไฮ
ใจใจเปล่าใจใจเปล่า
ทิกเดียวหยุดโลกเฮ้ยไม่หยุดดิ
เฮ้ยอาเกนี้ก็นั่นกูว่าเลย
อ่ะตีฮิตมีสกิล ฮิตบวกเพื่อน เดี๋ยว
เพนกวินปล่อยไหม อ้าว
มันตีบัตเบะ
ทำไมเสียงมัน
มึงแม่งมาตีนี่กูว่ะ
แหว
ไงต่อพี่ชาย
แวนบวกหมื่นได้อยู่วันตี้บาสลุก แทงแวนบวกหมื่น ยูนิตนี้บวกหมื่น สองได้
ก็มาเดี๋ยวหูคุกจัดเลยลูกพี่โง่เข้าไป
ไปเพนกวิน เฮ้ยเพนกวินตีเข้ากูบอกเลยอัดหน้าแม่งในเพนกวินนี่แหละเศร้ากัน <laughs> สองหมื่นสาม
ปล่อยก็ได้
มึงก็มาดิวะ
พี่อากาเนะนี่
ปล่อยแล้วกันนิ้ว จั่ว
จะให้มันบวกเหรอวะ
ไลท์
ก็มาดิกูกู
เขาจะบาด
เคาน์เตอร์บาร์ทันส่ง
ทุกคนบอกเมลตอมกดกดจะตาย
บัสตาเบลโด
โถดูดิมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะ
ขโมยมาจากเพนกวินแม่ง
ลาก่อนนะลูกเดี๋ยวลูกจะกลายเป็นแมลงทอดแล้ว
จัวหนึ่ง
แมลงทอด
ก็สกิลชาร์จหนึ่งอุ้ยชิบหาย
โอ้โห
ก็มาเดี๋ยวครูครู
แวน
แวนเหรอ ปล่อย
ไลท์
โป้ง
เซคัน
ดอ ออกแวน
เพนกวิน
เฮ้ยทำลายเพนกวินกว่า
ยี่สิบเอ็ดมึงการนะ
มึงต้องยอมแล้วละวะ
นี่
ยอมกานะไม่ใช่ปล่อย
เพนกวินด้วย
ไม่ให้
เพนกวิน
กูปล่อยก็ได้ งอไปเลย ตัว ทำอะไรกูไว้นะ ทำอะไรกูไว้นะระวังเจเซอร์
เพนกวิน
เซอร์ไพรส์ motherfucker
ทำไมอีกตัวกูจะหลอนกว่านี้เลย
ลูกเพนกวิน double เพนกวิน
ทำไมอีกตัวกูจะหลอนกว่านี้
มันหมดแล้วอะ เออ แท็บแน่นอนเพนกวินบอกห้า
ชิบหาย
แน่นอน
กูเลยเครียดเลยอย่าไปกวินของมัน
มึงกูไม่ยอม ไม่ยอมเพนกวินทำอะไรมึงหรอกตีมัดหนึ่ง ลุก อืมสองหมื่นสามแวน
ไอ้หาไม่มีแบงค์ใหญ่ด้วย โคตรจังไรเลย
ตายเพราะเพนกวินหรือเปล่า
สองแปด
เอาแวนตีวัดหนึ่งลูกเพนกวิน
กูยังชอบเพนกวิน
หลอนเพนกวินเฮีย
คืนนี้กูหลอนเพนกวินแน่ แม่งรู้เพนกวินเนี่ยนะประเด็น้
ไอ อันนี้ตีไอ้นะ
สองหมื่น
นี่ต้องเมลเท่าไหร่
หนึ่งหรือสอง
สองหมื่นนี่เว็บสามมากกว่าเว็บสองมากกว่าไปเลยเพนกวินตกบันไดเซเบอร์
ก็อะไร
วิน
เงียบ
สองหมื่นสามไง
อ๋อ
อ่ะอันนี้ตีเว็บสี่มากกว่า ไปนะ นี่เว็บที่ไหนวะโอ้มันเกินเว็บสี่นี่หว่าใช้ไม่ได้แล้วผ่าน ไม่เป็นไร มีเพนกวินอยู่ ยังมีเพนกวินอยู่
เอาเสร็จ
อืมโซเซฟโดนแดกก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็มาดิงั้นงั้น
พลัง
ไม่ไม่เอาโซเซเวอร์มาทีวะ
มันแดกไปแล้วไง ลองดูในโซดีนะ
เออไม่มีไม่มีนี่ด้วย
โซ อ่ะไม่มีแบตเตอร์เบดอีกเอา
เอาแล้วไงแดมคืนเลย
เอาละหมดปัญญาแล้ว
เพนกวิน
เฮ้ย การถูกแผ่นกวินกูด้วย เฮ้ยไอ้เคียเท่ากัน นี่กูยอมให้เลยไม่ให้หรอกนะ
เพนกวิน
เอาปล่อย อยากได้ก็
ขี้พลังขี้พลัง
โอ้โหเย็ดเค
ไป
เท่าไหร่
เอ่อสิบหกยี่สิบหกสามหกสี่หก
ห้าหมื่น ห้าหมื่นสอง
ลาก่อนสุขุม
เฮ้ยกาดอยู่ไม่ใช่เหรอ
กาดอยู่โง่
โคตรเหี้ยเลยชิบหาย
อายาพลังเป็นกินยังไงล่ะตีหมื่นสองหมื่นสาม
ไม่มีใครเดือดเท่ากูแล้ว เอาแวนตีเพนกวิน
มันน่ากลัวตรงไหนวะรีไทายไงแดมเอง
กูหมันใจชิหมาย
แถบบวกห้าโคตรมีประโยชน์ ฝรั่งพันกวินเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวมันใหญ่แต่ไม่ใช่เหรอมันบอลสี่หรือมากกว่านี่
สี่เท่านั้นเว็บสี่เท่านั้น
อ๋อครั้งที่สี่นี่เธอ
ใช่ลืมตีไปเกินสี่เวฟแล้ว ไม่ย้ายเพนกวินหรอกตัวมันสำคัญ
อย่าเห็นเกอร์รี่ออกแล้วโยนมันออกมานะพอเกอร์รี่มาแล้วอย่าเห็นโยนมันออกไปนะ
มันจะหนีทันทีเลยสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้ก่อนด้วยฝรั่งเพนกวินนะครับทุกคน
เป็นวินเกี่ยวหาอะไรอยู่วะ
ไปบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย